โอ้เยี่ยมไปเลย ตอนนี้มันมีตัวใหม่มาแล้วสินะ เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน map TV Defense นั่นเองนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็มีอัปเดตมาใหม่ ซึ่งก็คือตัวละครนี่นั่นเอง Godly Clock TV นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการ Evo นั่นเองนะครับ ก็จะอยู่ตรงอัปเกรดตรงนี้ข้างๆ Mastery นั่นเองก็เดินมาไกลอยู่ใช้ได้ เอาล่ะสำหรับกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นตรงนี้นะฮะ เอ้าทำไมไม่มีอะ นี่ต้องกดตรงนี้นะครับ เป็นไปได้ว่าในอนาคตอาจจะมีเพิ่ม ซึ่งตอนนี้ก็จะมีอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คือ Godly Clock TV ซึ่งของก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ใช้ Titan Clockman อีก 2 ตัวด้วยกัน อูใช้เยอะใช้ได้ด้วยเนี่ย ถ้าเกิดคนดวงซวย โอกาสที่มันจะออกเท่าไหร่ปะเนี่ย ว่า 0.1% ใครดวงซวยก็อย่าหาเลยครับ ไปเช่าเหอะ ไม่ก็ไปซื้ออะซึ่งต่อไปก็จะเป็น Golden Gear นะฮะ ก็คือเป็นด่านหนึ่งที่มันจะได้รับ โอกาสก็จะได้อยู่ที่ 20% นั่นเอง ส่วนอย่างสุดท้ายก็คือใช้ 500 เจมนั่นเองนะครับสำหรับการรวมให้เป็นตัวนี้นะฮะ มาดูกันดีกว่าว่ามันจะโหดแค่ไหนไป ซึ่งผมก็เพิ่งสังเกตนะครับว่ามันมีเหมือนสัตว์เลี้ยงที่เดินตามซะด้วย อะไรวะเนี่ย skill ก็คือเริ่มต้นด้วยเงิน 50หรอ เฮ้ย ก็ใช้ได้นะเนี่ย เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่า โอเค แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ โอเค โค้ดเนี่ยมันก็จะมีอยู่โค้ดหนึ่งสำหรับอีเวนต์ฮาโลวีน part 2นั่นเองครับ ก็คือนี่เลยนะครับ เดี๋ยวแปลภาษาแป๊บฮาโลวีน part 2นั่นเองนะครับ นี่เขียนตามนี้นะครับ อันนี้ก็คือโค้ดที่จะได้รับ 500 ฟักทองนั่นเอง นี่นะครับ อย่างนี้นะ พอกดไปปุ๊บ มันก็จะได้ 500 ฟักทองเอาไปสุ่มตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย
ค้นหาร้าน bloxth.com เข้ามาที่หน้าเว็บ และมาร่วมตะลุยอีเวนต์การกลับมาของนักรบผู้แข็งแกร่ง และเทศกาลดอกไม้ไฟสุดร้อนแรง พร้อมกับสินค้าอื่นอีกเพียบที่ BLOXTH
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตาใหม่แล้วกัน เพื่อจะได้เห็นชัดๆนะครับว่ามันโหดแค่ไหน เพราะว่าตาที่แล้วเนี่ยยังไม่ทันได้วางเลยนะครับ มาก่อนอื่นก็วางตัวเงินก่อนเลยนะครับ ผมได้ไปเอามาละ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้วางตัวเงินไปที่เรียบร้อย รวมถึงตัวนี้ด้วยนะครับจำนวน 11 ตัวนั่นเอง งั้นผมจะมีเหลือตัวเดียวเท่านั้นในการวางตัว Godly Clock TV นั่นเองนะครับ มาเอาละครับ อีกเว็บหนึ่งโอเค ตอนนี้วางได้แล้ว นี่ผมวางตรงนี้เลยนะครับ นี่ให้มันโดนทุกจุดนั่นเอง มาถึงตอนแรกจะโดนแค่นี้ก็เหอะอ่ะ ไม่เป็นไร เฮ้ย เดี๋ยวนะมันตี LE เหรอ เฮ้ย โคตรโกงเลยอ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมลบตัวนี้ออกเลยนะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวผมเอาไปวางเป็นตัวเงินแทนแล้วกัน มาขั้นต่อไปก็คืออัปเกรดก็คือใช้ 7,500 โอเค อัพไปเลยนะครับ หุยมันทำอะไรเพิ่มขึ้นมา ที่เรารู้ก็คือ cooldown นานขึ้นนะฮะ แต่โจมตีน่าจะแรงขึ้นด้วย ปึ๊บ ใช้ได้อยู่ ต่อไปนะฮะ ขั้นที่ 3 11,000 อู้แพงใช้ได้ เฮ้ย มี time stop มาเว้ย คราวนี้ถือว่าดีนะเนี่ย หยุดเวลาได้ด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีหรือเปล่า ไอตัวปกติอะเนื่องจากว่าผมไม่เคยได้เล่นไอตัวนี้เลยนะครับสำหรับตัวเวอร์ชันปกติ แต่ที่รู้ๆคือดู damage มาสิ 10,010 โอ้โห โคตรเยอะอะ เยอะจริงนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวนะ มันไม่น่าจะมี อัปเกรดเพิ่มละ น่าจะอัปเกรดได้สูงสุดแค่นี้นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาทำให้มันจบเร็วๆกันดีกว่า ก่อนอื่นก็ลบตัวเงินทิ้ง แล้วก็ วางดักหน้าเลยนะฮะ ปึ๊บ นี่แล้วก็อัพให้ตัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อ้าว จบซะละ ยังไม่ทันได้เริ่มอะไรเลยนะครับ จบอย่างเร็วนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ damage ตั้ง 10,000 โคตรเยอะ โอเคนะฮะสำหรับใครชอบใจคลิปนี้อย่างไรเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ